ตายแล้วมึง
ตกอยู่ในเคส เป็นเพชรชัก อะ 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 อะ
ใครสอนมึงร้อง
ใจเย็นนะเจ้าค่ะ
หมายจะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยอยู่เฉยๆ
รัก
ขอบคุณ
หมายจะประหัน ฟันหุ่นแค่ อยู่เป็นทุนราตรีเธอคำจะไม่ขลำหลีกเลี่ยง แล้ว ว่าพระแสง แทงซ้าย แล้วพระก็ใช้
ใจกูหายแวบเลย
ขวัญเลยขวัญมา
ซ้ายซ้ายกู
มึงซ้ายใคร
ซ้ายกู
มึงไม่บอก
โธ่ใครมาถีบเบลบ้าของกูอย่างนี้
ซ้ายกูซ้ายกู
มึงบอกพี่นี่ว่าซ้ายใครกูก็จะไปซ้ายกูอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนกูเล่นตัวเนี่ยกูเป็นหุ่นกูโดนเยอะกว่านี่ วันนี้ได้เวลาแล้วที่กูต้องเอาคืน
และ ตอนนั้นพระองค์ท่านเล่นเรื่องนี้พระองค์ท่านเป็นหุ่นและใครเป็นตัวพระองค์ท่านน่ะ
ไอ้แบงค์
กลับไปเดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องหน้ากระหม่อมไปให้เรื่องเดี๋ยวให้มันเป็นหุ่นมั่ง
ได้แทงแม่งยับ
มึงจะเอาคืนแล้วกูไปเกี่ยวเหี้ยอะไรกับพวกมึงเนี่ย
กูต้องเอาคืนก่อนกูโดนหนักมาหลายคืนแล้ว
สงสารมาเถอะสองสองคืนนี้ให้มันเป็นพระเอกเต็มที่เลย
เหรอ
จะเป็นอีกรอบหนึ่งวันที่พ่อกูตาย เมาแล้วกูพูดอะไรก็ได้กูคนเมา
เออคนเมา
เออ
เออ
คนเมาอ่ะ
เออ
นี่เอาไว้งานหน้าพี่แกตายเดี๋ยวพี่มาลำหน้าไฟให้
มีแต่คนจองตัวพ่อกูทั้งนั้นเลย แล้วชักพระแส แข้งซ้าย แล้วพระก็ย้ายแข้งขวา
เออมึงเป็นจังหวะ
แข้งตรงกลางดีกว่า
แทงไม่เครื่องไอ้เหี้ยโยกด้วย
วันนี้ต้องพา ให้เป็นเสียง
ทำใจให้ปลงแล้วทรงโปรดพระองค์อย่าเพิ่งโกรธเกลี้ยวกลาด
เออ แม่ยอด
จะตัวไกลเด็ดเป็นเพชรฆาตอย่าเพิ่งด่าสาดส่งเสียงพระองค์ท่านทรงโปรดเจ้าค่ะ
เออ
มึงไม่ต้องห่วงกูช่วยมึงเอง
เออ
เล่มนั้นไม่คมเล่มนี้ดีกว่า
ชักเดียวขาดสองท่อนเลย
มันช่วยกูตรงไหน
จงอย่าใช้มีดใช้ไม้
ทำไมวะ
เขาจะตักไซ กลายเป็นศพ
อืม
องค์พระจอมพง ทรงพบ ท่านจงหลีกหลบจงเลี่ยง
เห็นหุ่นกระดิก พูดได้ นี่มึงตั้งใจ หลอกเจ้า
ไม่ต้องห่วงพวกกูช่วย
เห็นกูเป็นโค โง่
เออ
เขา โทษมึงต้องเข้าขึ้นเคียง
ไม่ต้องห่วงนะ
ชาไอ หุ่นปลอมวันนี้ไม่ปล่อยจะตัดนิ้วมึงมาร้อยผูกเลี้ยงมึงตาย
เฮ้ยเร็วโอ้ย โอ้ยรอด้วยโอ้ยไอ้โอ ไอ้ไอ้โอมึงบอกมาช่วยกู
หยุดนะ
โอ้ย เฮ้ย
ช้าก่อนไหมครับ หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชม
ใช่ เฮ้เฮ้
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มานั่งเชียร์กันตั้งแต่ฉากแรกจนฉากสุดท้ายนะครับขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ
ได้เวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จำใจงดหาเฮลิเกเสียที
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หมดเว
เฮ้เฮ้เฮ้
ลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน
เฮ้ ว้าว อุ้ย ฝากไว้ขวัญมา เออ ลาลา
ลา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 คนได้ขอลา ลาลาลา ลาลาลาพาภู ขอลา
ครับขอบคุณแม่แม่พี่ๆทุก